วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ปตทใต้จากเชียงใหม่นิดหน่อยนะครับ เราจะ test Deepal S ศูนย์ เจ็ด คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ มันเป็นเอ่อเบอร์ หก best selling car นะครับ ที่เมืองไทยอ่ะ ก็ขายดีนะที่เมืองไทย แล้วก็ผมก็อยากจะรู้ว่ามันดีแค่ไหน คนไทยที่เขาซื้อทำไมเขาอยากจะซื้อคันนี้ แล้วผมก็ได้มีประสบการณ์คันนี้นะครับ แล้วก็ผมก็มีความคิดนะว่ามันเป็นยังไง แล้วผมว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ที่โอเคมีมันมีปัญหาหลายอย่าง แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่มัน แบบหลักนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ว่าโอเคคันนี้เนี่ยมันก็ใหญ่ดีนะ ถ้าเทียบกับ คันไหนดีอ่ะ โอเค ถ้าเป็น เอ็ม จี แซด เอส อี วี นี่ใหญ่กว่า เอ็ม จี เอ็ม จี แน่นอนนะครับ แซด เอส อี วี นะครับ คงจะใหญ่กว่า Atto สามนะครับ Toyota บี แซด สี่ เอ็กซ์ นี่มันไม่ค่อยมีนะที่เมืองไทยแต่ว่าไซส์พอๆกว่านั้น อาจจะพอๆกับ Model Y นะมั้งที่ยุโรปเราก็จะมี ไอ ดี สี่ กับ Skoda Enyaq นะครับ มันก็จะใหญ่ อันนี้มัน คันนี้มันกว้างดีนะครับ แล้วก็ผมก็จะยืมนี่กับจาก EVme นะครับ ขอบคุณนะครับ EVme ที่ให้ผมยืมรถนะครับ แล้วก็ที่มันแปลกก็คือปุ่มเปิดท้ายหลังมาอยู่ นี่เลยนะ ส่วนใหญ่คันอื่นมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่นี่เลยผมก็ต้องเสาะหามันอยู่ไหนแล้วก็เปิด ถ้าเปิดนี่แล้ว โอเค มันเปิดช้ามากนะนะ <laughs> ผมไม่รู้ทำไมครับ แล้วก็ ท้ายหลังนี่กว้างมาก เดี๋ยวเราจะ test banana box ว่ามันใส่ได้เยอะแค่ไหนนะครับ แต่ว่าตอนจะปิดนะครับ ปุ่มมันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้นะ มันจะต้องอยู่ ฝั่งนี้ <laughs> โอเค แล้วก็ข้างหลังนี่นะครับ กว้างมากเลย ตอนผม test นะ ปกตินะ ผมจะเอาเบาะผู้โดยสารขยับไปหลังสุด แล้วยังเรายังมีที่เยอะแล้วนะ แล้วก็สำหรับคนขับนี่ ผมก็จะขยับไปข้างหน้าให้มันพอดีพอดีนะครับ ผม ร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร มีที่กว้างมากนะครับ ว้าว เหมือนรถเบนซ์ อี คิว เอส เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้อง test นั่นเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ขนาดเอ้ผมชอบนะ คือมันไม่มี power button มันจะมีไม่มี start stop button รถไฟฟ้ามันไม่ต้องมีก็ได้นะครับ เราเปิดประตูมันก็เปิด heater หรือว่าแอร์ เปิดจอ เปิดอะไรทุกอย่างนะครับ พร้อมจะขับนะครับ แล้วก็ในนี้ ไม่มี instrument cluster นะครับ มี head up display แล้วก็มีจอใหญ่นะครับ ก็ดี แล้วก็ถ้าเราเข้าไปนี้นะจะดูนะว่าเราอยู่ไหนเนี่ย อยู่ใต้จากเชียงใหม่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็จะขับไปทางนี้นะซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ จะ test เก้าสิบกับ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็กลางคืนตีสองนะครับ แล้วก็ข้างนอกนี่ก็ ยี่สิบสอง องศา ผมไม่รู้ว่านี่มันมาจากเซนเซอร์หรือมาจากเอ่ออินมาจากเน็ต มาจากพยากรณ์อากาศนะครับ แต่ว่าโอเค ก็เย็นสบายดีนะครับ แล้วก็ เราจะเช็ค trip meter นะ <coughs> ช่วงนี้โอเคขอโทษเสียงไม่ค่อยดีเพราะว่า ผมติดหวัดจากลูกนะครับ <laughs> เราควรจะใช้ subtotal trip ให้มันแปลกนะ trip meter อยู่ใน charging ฮะ มันเป็นเกี่ยวกับชาร์จไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเค รถจีนมันก็อย่างนี้นะครับ ซอฟต์แวร์นี่แปลกๆนะครับ แล้วก็โอเค ถ้าเราดู since last drive อันนี้มันขาดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ subtotal มันจะมีเอ่อเอ่อ accessory energy โอเค ก็ดีมั้ง long term นี่ reset ไม่ได้ แล้วก็ after recharge มันจะ reset ออกมาเราก็ใช้อันนี้มั้ง แล้วก็เราก็จะได้ test ดูว่ามันใช้ไฟเยอะแค่ไหน แล้วผมก็รู้แล้วว่ามันจะเป็นสัก หกสิบสี่ กิโลวัตต์ hour net capacity นะครับ โอเคตอนนี้เราก็เริ่ม test เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มันจะมีความเร็วที่นี่นะครับ แล้วก็อย่างอื่นที่นะที่มุมจอนะครับ แล้วก็มีใน head up display นะครับ อ่าก็ดีนะ แล้วก็double check นะว่ามันเป็น เก้าสิบ เอ้ยตอนนี้โอเคอ๋อโอเค มันไปเลยไปนิดหน่อย แต่ว่ามันจะเป็น เก้าสิบ นะ จี พี เอส speed นะครับ อ่าแล้วเราก็ใช้โหมด เข้าไปในนี้นะอ่า drive mode เราใช้ eco นะ อันนี้อันนี้ขนาดผมปรับ จอให้มันเอ่อ แบบเบาสุดนะครับ ไม่สว่างนะ มืดสุดแล้วมันก็ยังสว่างนิดหน่อยนะกลางคืนนะครับ รถจีนส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะว่า eco mode มันจะได้ประหยัดไฟฟ้านะครับ แล้วก็เอ่อ เราก็ใช้ auto steer หรือว่ามันไม่รู้มันเรียกอะไรคล้าย auto pilot นะครับ มันก็ส่วนใหญ่มัน work ดีนะ แต่ว่ามันมันมีบางทีที่มันทำอะไรแปลกๆที่ผมไม่ค่อยชอบนะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ แล้วก็ปัญหาหลักของคันนี้นะครับ คือช่วงล่างนะครับ มันเด้งเยอะนะ ตอนผมคุยกับแฟนคลับนะที่เมืองไทยนะผมผมก็บอกว่าผมจะ test คันนี้แล้วเขาก็อ๋อจะ test คันนี้เหรอพูดถึงช่วงล่างนะผมก็ว่า มันไม่ใช่จะแย่ขนาดนั้นนะ มันแย่ขนาดนั้นนะครับ <laughs> คือมันเด้งเยอะนะ เอ่อตอนมันตอนรถมันโดน bump นะ เอ่อรถมันก็จะขึ้นเป็นเด้งขึ้นไปนิดหน่อย แต่ว่าคันอื่นส่วนใหญ่นะมันก็จะอาจจะเด้งสักครั้งสองครั้งแล้วก็หยุด คันนี้มันรู้สึกว่ามันเด้งแบบสามครั้งนะครับ มันจะมันจะเด้งเยอะนะ bounce bounce นั่นนะแล้วมันก็กลายเป็นแบบ เวียนหัวแล้วนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่แค่ เด้งขึ้นลงนะ ถ้าเราแบบโค้งอะไรนิดหน่อยนะมันจะมันจะโยกอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนโบ boat เลยอ่ะ ผมไม่เคยเจอรถขนาดที่มันแย่ขนาดนี้นะครับ ก็ จนผมยังคิดเลยว่า คนไทยเขาไม่รำคาญเหรอเนี่ยเขาไม่เวียนหัวเหรอผมนี่ได้ test รถแบบหลายร้อยคันนะนะครับ ตั้งสิบกว่าปีเนี่ยที่ผมได้ test รถนะ แล้วก็ได้ลองทุกอย่าง แต่ว่าอันนี้นี่มัน ผมคิดว่า ผมรับไม่ได้นะครับ เพราะว่าปัญหามันคือมันไม่ใช่เป็นซอฟต์แวร์ที่เราแก้ได้นะ มันเป็นฮาร์ดแวร์ ถ้าจะแก้จะแก้ยังไงอ่ะก็ต้องเปลี่ยนช่วงล่างอ่ะ แล้วก็โอเค ถ้าเป็นยุโรป เราไม่มีคันนี้ที่ยุโรปแล้วเราก็เลือกคันอื่นก็ได้นะครับ รถรถเยอรมันมันจะดีกว่านะช่วงล่างหรือว่า Tesla นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเมืองไทย มันก็น่าจะมี option อื่นนะที่เราเลือกได้แล้วไม่ต้องซื้อคันนี้เนี่ยถ้าเรามีเงินสัก ล้านล้านล้านห้าก็ เพิ่มอีกนิดหน่อยก็จะได้ Model Y หรือว่า ซื้อคันอื่นที่มันไม่เด้งเยอะไป นะครับ โอเค มันดีอย่างหนึ่งคือมันเด้งมันก็ทำให้ถนนเหมือนที่นี่ถนนไม่ค่อยดีนะครับ มันก็รู้สึกไม่ค่อยแข็งไป แต่ว่ามันกลายเป็น เอ่อเด้งเยอะไปหลหลวมไปนะครับ เออสำหรับผมนี่ผมรับไม่ได้ แต่คุณ คุณจะรับได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ารถคันนี้มันก็ขายดีนะที่เมือง Thai อ่ะ แล้วตอนนี้เราใช้ ร้อยหกสิบเก้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตร เออ มันก็ไม่ได้ต่ำมากนะ ถ้าเป็น Model Y นี่น่าจะเป็นประมาณ ร้อยสามสิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับ แต่ว่าคันนี้มันก็โชว์ได้ว่าเราใช้กี่กิโลวัตต์เอานะครับ แล้วก็มี accessory แล้วนะ energy อ่าโอเค ก็ดีนะ Okay, let's check the weight of the car. Oh, front axle. Wait, wait, where's where does it start? Shit, I'm a noob here. There. Oh, nine, nine fifty. The whole car. Wait, I have to go forward, man. This is weird. Hey, where, where does it hit the whole thing? There. How does it weigh only two tons? That can't be. That is so strange. It weighs only two tons. Okay. โอเค คราวนี้นะครับ ร้อยหกสิบห้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตร เออมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Ioniq ห้า ที่ผมเพิ่งจะ test เอ่อที่นี่นะครับ มันก็ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่านิดหน่อยนะ แต่ว่า Ioniq ห้า มันก็อุ่นกว่านิดหน่อยนะ อืมโอเค ตอนนี้ลอง test ร้อยซาวกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วตอนเราขับเร็วนี่ช่วงล่างเป็นยังไง เออมันก็เด้งก็เด้งเหมือนเดิม รู้สึกว่าเด้งแรงกว่าหรือว่าไม่รู้ <laughs> ใช่ เออถ้าคุณเคยชินเอ่อถนนอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรมั้ง หรือว่าถ้าคุณเคยชินขับ Jaguar I-Pace ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสำหรับคนอื่นนี่ ผมว่าเออไม่เอาดีกว่านะครับ <laughs> เออ เออผมอาจจะมากเรื่อง หรือว่า มันมันมันแปลกนะ เพราะว่าผมไม่เคยเจออย่างนี้กับคันอื่นแล้วนะครับ แล้วผมก็ตอนแรกผมก็คิดว่าโอเค จะจะไม่มากเรื่องนะครับ จะไม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากหรอก แล้วก็ อดทนได้ แต่ว่ามันมัน มันเยอะไปอ่ะใช่ เออ แต่ว่า ก็ดูท่าทางเหมือนกับว่ามันไม่ได้ cap ที่ สองร้อย วัตต์เอาต่อกิโลเมตรเหมือนแมวนะครับเอ้ยเอ้ย autosteer เออ ก็ดีนะครับเออมันเป็นประมาณ สองร้อย มันไม่ได้เป็นแบบ สองร้อยห้าสิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตรเหมือนเหมือนคันอื่นที่มันกินไฟเยอะนะครับ ว้าว คันนี้เป็น สองร้อยหก วัตต์เอาต่อกิโลเมตร อันนี้มันดีกว่า Ioniq ห้า นะครับ ผมไม่รู้ทำไม เพราะว่า Ioniq ห้า รู้สึกว่ามันจะคันเล็กกว่านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า drag coefficient ของเอ่อคันนี้มันดีกว่า Ioniq มั้งอืมโอเค แต่ว่าเดี๋ยวจะ test ชาร์จนะครับ แล้วที่ผ่านมาคุณก็เห็นว่าผมมีปัญหาชาร์จที่ อี วี Station Plus นะครับผมปตทแต่ว่าผมไม่รู้นะว่ามันมีแอปใหม่นะครับ ผมก็ได้ดาวน์โหลดแอป แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะ work นะครับ เออวะฮะแล้วก็เมื่อกี้นี่เราก็ได้ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์แป๊บเดียวนะครับ แล้วมันก็ลดลงถึง ห้าสิบแปด กิโลวัตต์อาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่มันมันไม่ร้อนพอนะครับ แล้วก็เราก็มี state of charge สูงไปนิดหน่อย แต่ว่า เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์มันก็เป็นเร็วสุดนะครับสำหรับคันนี้นะ อันนี้เป็น หกสิบหก กิโลวัตต์แบตเตอรี่นะครับ แต่ว่ารับได้แค่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ ก็เหมือนรถจีนทั่วไปนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะว่าหลายคันนะไม่ใช่ทุกคันนะ มันก็จะชาร์จช้าหน่อยนะครับ แล้วผมก็ได้คำนวณนะครับว่ามันมีประมาณ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ hour นะ net capacity แล้วคันนี้มันก็วิ่งได้เกือบ สี่ร้อย กิโลเมตรถ้าเราขับช้า แล้วก็สัก สามร้อย กิโลเมตรถ้าเราขับเร็วนะครับ มันก็แบบกลางๆ มันไม่ได้ว้าวดีมากเหมือน Tesla นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้กินไฟเยอะไปก็พอดีพอดี แล้วก็เออเรื่องชาร์จนี่ก็เออช้านิดหน่อยนะครับเออแต่ว่าเออคนไทยเขาอาจจะไม่แคร์ว่ามันชาร์จแค่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์มันมันต้องเป็นแบบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย กิโลวัตต์ก็ได้นะครับ เขาก็จะขับชิลๆแล้วก็ไปจอดชาร์จแล้วก็กินข้าวนะครับ แต่ว่ามันก็เออสบายดีมีที่เยอะนะแต่ว่ามันเด้งนิดหน่อย แต่ว่าผมก็ว่ามันก็อาจจะดีมั้ง ผมอยากจะรู้หน่อยว่ามันเป็นยังไงนะคันนี้นะครับ แต่ว่าผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมหลายคนเขาชอบซื้อคันนี้ เพราะว่ามันคงจะไม่มีคู่แข่งอื่นที่ราคานี้ที่มันได้ตั้งหลายอย่างนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ